สรุปภารกิจเด่นของผู้บริหารจังหวัดกระบี่ ภายใต้การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายรัฐบาล ในรอบเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ครบ หนึ่งร้อย ปี ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ นำส่วนราชการร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย เพื่อเทิดทูนสถาบันสำคัญของชาติ และรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แถลงข่าวผลการจับกุมยาเสพติด ตามปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drugs No Dealer ในพื้นที่จังหวัดกระบี่ นำส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยและดินถล่ม จากอิทธิพลของพายุคาจิกิ และพายุหนองฟ้า ผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เปิดโครงการร่วมใจภักดิ์รักสิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะที่สอง เปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อการท่องเที่ยวยั่งยืน เดินหน้าเสริมพลังผู้นำท้องถิ่นฝั่งอันดามัน เปิดหน่วยปฏิบัติการอำนวยการระดับพื้นฐาน เดินหน้าสร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวและประชาชน ด้านระบบการแพทย์ฉุกเฉินที่ได้มาตรฐาน ให้การต้อนรับประธานศาลรัฐธรรมนูญและคณะ นำผู้ศึกษาอบรมหลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตย รุ่นที่ สิบสาม ศึกษาดูงานและจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ครั้งที่สอง ณ จังหวัดกระบี่ เปิดงานเทศกาลอาหารฮาลาลจังหวัดกระบี่ กระบี่ฮาลาลฟู้ดเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า ส่งเสริมศักยภาพการเป็นศูนย์กลางอาหารฮาลาล และแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ยั่งยืน เปิดโครงการ ยู ที ซี ซี Tutor ติวทั่วไทยพิชิตมหาลัยในฝัน สองพันยี่สิบห้า มอบโอกาสทางการศึกษา จุดประกายความฝันให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายทั่วประเทศ ร่วมการประชุมประถมนิเทศครอบครัวอุปถัมภ์ โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สี่สิบห้า ณ จังหวัดพังงา รับมอบเครื่องหมายสหัตถยานาวีพร้อมประกาศนียบัตรจากกองทัพเรือ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงความขอบคุณจากกองทัพเรือ ร่วมเป็นเกียรติในงานเลี้ยงรับรองเนื่องในโอกาสวันชาติมาเลเซีย ครบรอบ หกสิบแปด ปี และวันชาติมาเลเซีย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดสงขลา ประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดกระบี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบ กองทุน เปิดป้ายถนนศรีลาเทวากูล สายซอย สี่ หมู่ที่ ห้า ตำบลคีรีวงศ์ อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ ร่วมถวายการต้อนรับเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวชิระมังคลาจารย์ ในการประชุมคณะสงฆ์ภาค สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีมอบโฉนดที่ดินเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา และขับเคลื่อนโครงการมอบที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ประชาชน ร่วมลงนามความร่วมมือการสร้างจังหวัดปลอดภัยจากยาเสพติด และประชาสัมพันธ์อุบัติเหตุทางถนนจังหวัดกระบี่ ณ อาคารศูนย์เรียนรู้สุขภาวะ เขตสาทร กรุงเทพมหานคร แถลงผลการดำเนินงานโครงการเสวนาเชิงวิชาการ เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพด้านการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และการประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่สอง ให้การต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา องคมนตรี ประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทาน ในโครงการสืบสานพระราชปณิธาน แก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดกระบี่ นำส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยและดินถล่ม จากอิทธิพลของพายุคาจิกิ และพายุหนองฟ้า ผ่านทางระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ถวายการต้อนรับคณะกรรมการขับเคลื่อนระดับหนใต้ ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงาน หมู่บ้านรักษาศีลห้าจังหวัดกระบี่ เปิดโครงการเสริมสร้างกลไกการพัฒนาผู้สูงอายุในชุมชน บูรณาการร่วมกับโครงการพัฒนาศักยภาพ และส่งเสริมการเรียนรู้ผู้สูงอายุในชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำคณะทำงานขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคม ของภาคธุรกิจจังหวัดกระบี่ มอบห้องน้ำและเครื่องอุปโภคบริโภค ให้กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ตำบลบ้านกลาง อำเภออ่าวลึก ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่ ต้อนรับคณะผู้เข้าร่วมประชุม สองพันยี่สิบห้า Global Meaningful Travel Summit ณ โรงแรมโซฟิเทลกระบี่โภคีธารา กอล์ฟแอนด์สปารีสอร์ท เปิดการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ของหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกระบี่ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงาน และเพื่อให้บุคลากรมีสุขภาพที่ดี เปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางถนน และการแก้ไขจุดเสี่ยง เพื่อพัฒนากลไกการจัดการความปลอดภัยทางถนน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดกระบี่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด ลงพื้นที่วิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางถนน และประชุมคณะทำงานวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดกระบี่ บริเวณตรงข้ามโรงเรียนบ้านน้ำจาน ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ร่วมการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสครั้งที่ สามสิบสอง ไอ เอ็ม ที จี ที แผนงานการพัฒนาเขตเศรษฐกิจ สาม ฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย และไทย ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดตรัง ประชุมเตรียมความพร้อมต้อนรับองคมนตรีในโอกาสเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ในโครงการสืบสานพระราชปณิธาน แก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดกระบี่ ถวายการต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ด้วยกิจกรรม ห้า ส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดโพเลื่อน ตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ให้การต้อนรับคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวและการกีฬาวุฒิสภา ลงพื้นที่จังหวัดกระบี่ รับฟังการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวและการกีฬาของจังหวัดกระบี่ เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการทบทวนเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดกระบี่ ยี่สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติ เพื่อขยายพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ มิให้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติ และเป็นกำลังใจแก่ชาวประมงทั้งหลาย สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่ องค์กรหลักทางการประชาสัมพันธ์ของจังหวัด ที่สร้างช่องทางการสื่อสารระหว่างประชาชนกับภาครัฐ ผลิตข่าวสาร สร้างการรับรู้ความเข้าใจต่อประชาชน ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายรัฐบาลใน สาม รูปแบบ ทั้ง on air on ground และออนไลน์ ผลิตสื่อดิจิทัลโพสต์ อินโฟกราฟิก คลิป และข่าว เผยแพร่ทางเพจหน่วยงาน สื่อวิทยุ สื่อโทรทัศน์สังกัดกรมประชาสัมพันธ์ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ เครือข่ายออนไลน์ และกลุ่มไลน์เครือข่าย